ในที่สุดก็ได้คำตอบนะครับ คืออาการเริ่มต้นเนี่ยภาพสั่นไหวนิดๆนะครับ ภาพสั่นมันขึ้นมันขึ้น จนน้องบางคนเขาเห็นในรูปวิดีโออะไรเขาเม้นบอกนะครับ เขาเขาจนเขาคิดว่าเขาเมาตาลายไม่ใช่นะครับ แล้วหนักขึ้นเรื่อยนะครับ อาการเป๋อาการ งึกงักงักสงหลงเสียงเหลงเนี่ยหนักขึ้นเรื่อย หาสาเหตุไปเลยวันนี้ก็ลองบินอีกครับเมื่อสักครู่เพิ่งเห็นสาเหตุนี่ไงครับ ตัวถังนะครับ กระดองเขาเนี่ย แตกนะครับ ได้ยินเสียงแค่แค่รีบรีบรีบเอาเครื่องลงนะครับ เกือบเอาลงไม่ทันนะครับ เกือบหักไว้ก่อนแตกไว้ก่อนนะครับ ดูด้านนี้นะครับ นี่ครับ ร้าวอย่างแรงเลยนะครับ นี่ครับ เห็นชัดเลยนะครับ ได้ยินเสียงแค่แค่ก็คือเสียง ใบพัดตัวนี้เป็นพัดไฟเบอร์นะครับ ดูความห่างนะครับเขาห่างนะครับ ห่างนะครับ ห่างนะครับเสียงแค่แค่แค่ใบพัดตัวนี้นะครับ มาชนกับตัวนี้เพราะว่ามันบินขึ้นมันแรงมันดันมันสูงมากนะครับ มันก็ ด้านนี้เงืองขึ้น ใบพัดก็ไปโดนกับ ตัวถังตัวนี้นะครับ เนี่ยที่มันรอยดำเนี่ยครับ รีบเอาลงเกือบไม่ทันนะครับ ถ้าเอาลงไม่ทันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเกิดการ หักแล้วก็เครื่อง ตกมากระแทกพื้นอีกก็ได้ คราวนี้ไม่ต้องซ่อมแล้วครับ คนที่เผาผีตรงนี้ก็เป็นนะครับนี่เริ่มร้าวแล้วครับนี่ เออนะครับ สาเหตุเราพยายามหาตั้งด้านนี้ก็ร้าวนะครับ เริ่มมีรอยนะครับ หาสาเหตุมาหลายวันนะครับ ทั้งอัปเดต อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็อัปเดตแล้ว ทุกอย่างทำหมดแล้วนะครับ นี่ครับรอยร้าวนี่ใหญ่มากนะครับ รอยแตกนี่ใหญ่มาก น็อตตัวนี้ก็หลุดหายไปเลยนะครับนี่ ดูนะครับ อ่าน็อตคู่นี้หลุดหายไปเลยนะครับ กระแทก ดูเขาร้าวนะครับ น็อตคู่นี้หลุดหายไปเลย เงื้อออกมาเลยนะครับ จากที่เขาควรจะอยู่นะครับ โอ้โห อ่าอันนี้ก็หลุดหายไปด้วยนี่ ไฟที่ครอบไฟนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาแล้วนี่ ที่ที่ครอบไฟตัวนี้นะครับ เขาเงืองออก เรื่องออกจากที่ครอบหลุดหายเดี๋ยวต้อง ไปเดินหาซะแล้วครับ แล้วก็จะมา ดูว่าซ่อมได้ไหมถ้าซ่อมไม่ได้ก็ คงไม่เสี่ยงซ่อมคงต้องสั่งซื้อใหม่นะครับ สั่งซื้อตัวถังตัวถังใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วเมื่อสามปีก่อนนะครับตัวถังตัวนี้ สั่งซื้อจากจีนมานี่ ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับหกหกร้อยหรือเจ็ดร้อยเนี่ย ก็ได้สามปีก็กรอบแล้วนะครับ ผมต้องสั่งสั่งซื้อใหม่ครับถ้า แต่ดูอาการก่อนนะครับว่า ซ่อมจะเอาอยู่ไหมต้องเปิดดูก่อนนะครับ โอ้หาตั้งนานนะครับ อันนี้ก็หลุดหาย ถ้าหาไม่เจอก็ต้องคงสั่งซื้อพร้อมกับ พร้อมกับตัวตัวตัวถังกระดองทั้งชุดนี่ครับ อืม ถ้าร่วงมาคราวนี้ก็กล้องเครื่องนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ เละเทะแน่ครับ กล้องก็เพิ่งซ่อมมาแล้วครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเมนบอร์ดตัวข้างล่างนี่ข้างในนี้นะครับ เมนบอร์ดตัวในนี่มันมันเสีย เปลี่ยนไปสี่พันบาทนะครับ เป็นว่าเป็นที่เมนบอร์ดได้ไม่ใช่อ่ะ เจอต้นเหตุโอ้โหเกือบแล้วไหมล่ะครับ ดูนะครับ พร้อมที่จะ หลุดออกมาเป็นชิ้นแล้วนะครับ น็อตเอาไม่อยู่นะครับ เพราะมอเตอร์เขารอบจัดมากเลยครับมอเตอร์นี้รอบจัดจริงๆนะครับ โอ้โหหลุดหายไปเลยฝาครอบไฟไฟ แอล อี ดี ฮ่า โชคดีนะครับที่เอาลงเอาลงทันนะครับเอาเครื่องลงทัน เจอแล้วครับโชคดีนะครับ ฝาครอบไฟท้าย ฝาครอบไฟท้ายโดรนนะครับโอ้โชคดี เจอแล้วนะครับ ว้า ดีไม่กระเด็นไปไกลนะครับ โชคดีมาก ดูนะครับ หลังจากที่เปิด กระดองหลังบนลงมานะครับ อันนี้เคยเคยเคยป้องกันครั้งหนึ่งครับตอนซื้อมาใหม่นะครับ ใช้อีพ็อกซี่ ติดไว้หมดนะครับป้องกันไว้หมดเพราะ เคยเจอ ตอนซื้อมาเปลี่ยนนะครับตอนสั่งซื้อมาเปลี่ยนตัวตัวนี้มาเปลี่ยน รู้ว่ามีปัญหาตรงที่ยึดฐาน ฐานยึดมอเตอร์นี่มีปัญหาไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยใช้อีพ็อกซี่นี่กันไว้ก่อนตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับทุกขา แต่ก็เอาไม่อยู่นะครับ เคยมีรอยร้าวอยู่ นี่ครับ จะง้างมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะมอเตอร์มันแรงมากนะครับ มอเตอร์รอบจัดมาก แรงมากจริงครับ โอ้โห ในที่สุด ก็เจอคำตอบแล้วก็ ก็สบายใจเลยครับว่า อืม ตอนแรกนึกว่าเป็นชิปบนเมนบอร์ดข้างใน ถ้าเป็นข้างในโอ้ตายเลยครับ ถ้าเป็นข้างในก็ตายเลย ไม่ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็โชคดี โชคดีมาเจอ ก็คงสั่งซื้อ Lazada มาเปลี่ยนนะครับ ทั้งชุดนี้ประมาณหกเจ็ดร้อยบาท ทั้งลำทั้ง เฉพาะตัวลำนะครับ อ่า หมดปัญหาคาใจแล้ว รู้ต้นเหตุแล้ว